หนูดีใจอะไรคะอืม เออ โอ้โห อือหือ โอ้โห อืม เออโหดีใจอะไรบอกพ่อที อือหือ หนูดีใจได้มาเยี่ยมปู่กับย่าเหรอ หนูได้มาเยี่ยมปู่กับย่าหนูดีใจเหรอคะ อือหือ ว้าว โอ้โหเสียงอะไร เสียงอะไรลูก โอ้โห อือหือ โอ้โหอารมณ์ดีจังเลยค่ะวันนี้ ไหนไหนขอปุ๊ดปุ๊ดอีกสิ อื้อหือ อื้อหืออารมณ์ดีจังเลย อื้อหือ สวัสดีสวัสดีหรือยัง สวัสดีค่ะ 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 อือ หนูชื่ออลิสาค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย